โอ้โหคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์เฮตะลึงครับด่วนกับตาลปัตรสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับหลังผ่านการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ4 เกมครับทะลุขึ้นมาเป็นจ่าฝูงไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเฉพาะผลการแข่งขันของคู่แข่ง การโคจรมาปะทะกันระหว่างเติร์กเมนิสถานกับศรีลังกาปรากฏว่ากลายเป็นทางฝั่งของเติร์กเมนิสถานนะครับที่สามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะศรีลังกาได้2-1ครับได้ประตูในนาที 52 จากทากาเยฟแล้วก็นาที 58 จากซาปารอฟแม้ว่าศรีลังกาเนี่ยจะได้ประตูไล่ตีไข่แตกมาเป็น 1-2 จากอังกูเยฟนะครับในนาที 67 แต่ก็ไม่ทันการนะครับจบเกมเติร์กเมนิสถานเอาชนะศรีลังกาได้2-1 ผลการแข่งขันแบบนี้ครับทำให้สถานการณ์ของกลุ่มดีครับมีการพลิกผันกับตลปัดครับทีมชาติไทยของเราขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของตารางครับด้วยการมี 9 คะแนนจากการลงสนาม 4 นัดชนะ 3 แพ้ 1 เท่ากับเติร์กเมนิสถานแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับบวก 6 ขณะที่เติร์กเมนิสถานเนี่ยบวก 3 ศรีลังกาเนี่ย มี 6 แต้มเท่านั้นนะครับส่งผลให้นะตอนนี้สถานการณ์เรียกว่ากลับตาลปัตรแบบสุดๆบอกได้เลยครับคุณผู้ชมว่าทีมชาติไทยของเราได้ลุ้นเข้ารอบแบบเต็มๆโดยเฉพาะใน2เกมสุดท้ายที่จะบุกไปเยือนศรีลังกานัดต่อไปและก็จะมีคิวเจอกับเติร์กเมนิสถานครับพูดได้เลยครับว่าตอนนี้เปิดกว้างแบบสุดๆสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ นอกเหนือจากสถานการณ์ตารางคะแนนที่พลิกผันกับตาลปัตรแล้วครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราหลังเกมถล่มเอาชนะไต้หวัน6-1ยังได้รับข่าวดีครับว่าจะขยับอันดับโลกครับเหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริง ไปสู่อันดับที่ 95 ของโลกอย่างไม่เป็นทางการนะครับ แล้วก็เป็นอันดับที่ดีที่สุดในรอบกว่า 17 ปี 4 เดือน 19 วันจากผลการแข่งขัน 2 นัดที่ไทยเอาชนะไต้หวันไปกับนะเกมหนึ่งเนี่ยบวก 6.71 อีกเกมหนึ่งเนี่ยบวก 6.46 คะแนนรวม 2 นัดเนี่ยได้ถึง 13.17 นะครับขยับคะแนนจากเดิม 1,222.20 เป็น 1,235.37 คะแนน ขยับไปอยู่อันดับ 95 ของโลกนะครับแล้วก็เป็นอันดับที่ 15 ของเอเชีย ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมและแน่นอนนะครับกระแสหลังจบเกมเชื่อเหลือเกินว่าแฟนบอลหลายท่านเองอยากรู้อยากทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมมองของกุนซืออย่างอาจารย์มาซาทาดะอิชินะครับตัวกุนซือชาวญี่ปุ่นบอกว่าเกมที่ไทยบุกเอาชนะ ไชนีสไทเป 6-1 จากการทำแฮตทริกของธีรศักดิ์เผยพิมาย รวมถึงจากประตูของเสกสรรราตรีสุภโชคสารชาติและการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นไต้หวันเนี่ย ผมรู้สึกพอใจมากกับผลงาน2นัดทั้ง2เกมที่ชนะได้ทั้งหมด แน่นอนว่าเราเล่นในบ้านแฟนบอลมาชมกันเยอะมากเกมนี้มาเยือนแฟนบอลก็มาเยอะเช่นกันแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ผลักดันให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งเราเจอกับคู่ต่อสู้ทีมเดียว2เกมติดต่อกันเราวิเคราะห์ออกมาได้ดีในการเจอไชนีสไทเปเกมนี้บอกได้เลยว่าสมบูรณ์แล้วก็ทุกอย่างลงตัวไปหมดวิธีการเลือกนักเตะของอิชิบอกว่ามองที่จุดแข็งของแต่ละคนแล้วนำมาปรับใช้ในแท็กติกที่วางไว้ตลอด 90 นาทีส่วนธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับก็ ออกมาเปิดใจเหมือนกันนะครับกับชัยชนะเด็ดนี้เจ้าตัวทำแฮตทริกเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับไปฟังบทสัมภาษณ์ของนักฟุตบอลกันนะครับ
โอเคครับต้น ประตูแรกที่ทำได้ เหมือนแบบดีใจสุดมากเลยคลายความกดดันไปเยอะไหม
ก็ขายครับก็เราก็มีโอกาส ยิงประตูถึงจะโอกาสเยอะไปหน่อย แต่ก็ยิงได้3ประตูก็ดีใจครับ
แฮตทริกครั้งนี้เป็นแฮตทริกครั้งแรกในนามทีมชาติหรือเปล่าครับ
ก็ครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้าง feeling
ก็ดีใจครับที่ทำได้ครับ
วันนี้แฟนๆเรามาเชียร์เยอะเลยพูดถึงแฟนๆของเราหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ในสนาม แล้วก็แฟนบอลทางบ้านครับ ก็พวกเราก็เก็บ3แต้มได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับต้น
ครับ ครับ
พูดถึงการทำแฮตทริกแอสซิสต์ในวันนี้หน่อยครับเช็ค
ก็ อันดับแรกเลยก็ดีใจมากๆครับที่วันนี้เราเก็บ3คะแนนได้แล้วก็ยิงประตูได้เยอะด้วย แล้วก็ตัวเองก็ถือว่าทำผลงานได้สำหรับผมนะก็ถือว่าโอเคครับ
ก่อนเริ่มเกมกดดันหรือเปล่าในเกมนี้กับเป้าหมายที่แบบต้องชนะแล้วก็เล่นเกมเยือนที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีด้วย
ก็จริงๆก็กดดันอยู่แล้วนะพวกเรารู้สถานการณ์อยู่แล้วว่ามันจะต้อง ชนะแล้วก็ยิงประตูให้ได้เยอะนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นเกมเยือนด้วย แต่วันนี้พวกเราทุกคนก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดี เรายิงประตูได้เร็ว แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าทุกคนPerformance ยอดเยี่ยมมาก
อีก2นัดที่เหลือครับเช็คเป้าหมายส่วนตัวเลย
ก็ส่วนตัวอยากจะเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมครับก็อยากจะผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายได้เพราะว่าเป้าหมายของเราก็คือ เราไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเนาะก็อยากจะเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมครับ
พูดถึงแฟนๆหน่อยครับวันนี้มาเชียร์กันเยอะมากเต็มอัฒจันทร์เลย
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่วันนี้ที่มาเชียร์ในสนามแล้วก็ที่เชียร์อยู่ทางบ้านด้วยก็
ขณะเดียวกันครับความสำเร็จของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับที่สามารถบุกไปถล่มชนะไทยนิดไทเปไป6-1เนี่ยก็เรียกได้ว่ากระแสคอมเมนต์ชื่นชมจากแฟนบอลไทย มากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในการชมฟอร์มนักเตะแท็กติกโค้ชแล้วก็ นักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแฟนบอลชาวไทยเนี่ยร่วมมาแสดงความยินดีกับ3คะแนนสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของกลุ่มดี โดยประเด็นก็คือเรื่องราวของการพูดถึงฟอร์มการเล่นที่ไหลลื่นและเกมรุกที่ดุดันหลายเสียงเนี่ยชื่นชมว่าการจัดทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่น ดูเหมือนจะไม่ฝืนธรรมชาติของนักเตะทำให้เคมีในทีมเนี่ยลงตัวแล้วก็เกมรุกมีความไหลลื่นและหลากหลายมิติมากขึ้นเสียงชื่นชมนักเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าดาวรุ่งไทยที่ได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามในการระเบิดแฮตทริกแรกในนามทีมชาติไทยนะครับตัวของธีรศักดิ์นี่เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หลายคนเองก็ตั้งคำถามเยอะว่าเวลามาเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย ฟอร์มอาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แต่เกมนี้ยิงประตูแบบระเบิดระเบ้อเลยทีเดียวเช่นเดียวกับบทบาทหน้าที่ของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติในเกมนี้นะครับที่ว่ากันว่าเขาคือ MVP เลย ทั้งการยิง1ประตูแล้วก็ทำแอสซิสต์ไปถึง3ลูกนี่เป็นเครื่องหมายการค้าสำคัญของดาวเตะจากสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรจนกลายเป็นที่พูดถึงว่าสุภโชคสารชาติวันนี้กลายเป็นตัวแบกทีมชาติไทยไปแล้วนะครับและแน่นอน1ประตูที่น่าประทับใจของเสกสรรราตรีครับเรียกได้ว่าได้รับคำชื่นชมแบบสุดๆสำหรับดาวรุ่งรายนี้ยิงประตูอย่างต่อเนื่องร้อนแรงจากทีมU23 ต่อยอดสู่สโมสรระยองขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นี่ก็ยังแรงไม่หยุดแน่นอนนะครับยังมีคลิปที่ทำให้คนไทยครับรู้สึก ขนลุกกับการ ปลุกใจของกัปตันเจชนาธิปสงกระสินเจ้าตัวเนี่ยนะครับก่อนลงสนามกระตุ้นเพื่อร่วมทีมให้สู้เพื่อครอบครัวและเพื่อชาติซึ่งสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมากไปฟังกันนะครับ
เฮ้ยน้องนัดนี้มันเป็นอีกนัดที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเรา
試合、とっても重要な試合。
เกมเยือนไม่มีเกมไหนง่ายเลย
アウェーゲーム簡単な試合はなかった。
เฮ้ยเราต้องการชัยชนะอย่างเดียว
もう勝ちたい。
แต่ฟุตบอลอ่ะอย่าลืมว่ามันเล่น90 นาทีอย่างที่พี่บอก
でもサッカーは90分プレーしなきゃいけない。
มันจะมี timing ของมันใจเย็นน้องใจเย็นเสียบอล
もうタイミング、もう焦らずにゆっくり
ไล่บอลกลับมา
プレーしましょう。ボール奪い返しましょ
เฮ้ยแล้วเรายังคงดุดันเหมือนเดิม
う。もう aggressive にプレーしましょう。もうお互いサポー
เฮ้ยช่วยกันน้อง เพื่อครอบครัวของเรา
ト。もう家族のため、
เพื่อทีมชาติของเราไปช่วยกันโช
代表のために。
คดี
Let's go。
1 2 3
นอกจากนี้ครับความพอใจ ก็ยังนะครับเป็นสิ่งที่แฟนบอลไทยเองนะครับคาดหวังยิ่งสถานการณ์ในการเข้ารอบสุดท้ายเปิดกว้างขนาดนี้นะครับใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องติดตามกันแบบยาวๆนะครับเช่นเดียวกับมุมมองของแฟนฟุตบอลในย่านอาเซียนต่อผลงานของทีมชาติไทย ที่เรียกได้ว่าได้เฮตะลึงนะครับพลิกกับตลปัดโอกาสเข้ารอบมาใกล้เคียงแล้วเนี่ยกลุ่ม อาเซียนก็ออกมายอมรับว่าทีมชาติไทยเป็นทีมแข็งแกร่งและก็เป็นทีมระดับท็อปของภูมิภาค ส่วนขุมกำลังนะครับก็มีให้เลือกใช้นะครับอย่างมากมายนะครับแฟนบอลอาเซียนคอมเมนต์เลยว่าโห ขณะทีมชาติไทยมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะขนาดนี้แต่ก็มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาทดแทนได้แบบยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็กลุ่มอาเซียนก็มองว่าด้วยมาตรฐานของฟุตบอลไทยรวมไปถึงความคาดหวังของแฟนบอลที่มีต่อทีมชาติไทยเนี่ยมันก็ไม่แปลกเลยที่ทำให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราสามารถต่อยอดแล้วก็พัฒนาขึ้นมาสู่ในอันดับแรงกิ้ง 95 ของโลกอย่างไม่เป็นทางการสำหรับบูมผมครับนี่คือความยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นนะ ไทยเรายังเหลือโปรแกรมอีก2นัดก็คือการบุกไปเยือนศรีลังกาซึ่งน่าจะเป็นเกมนัดตัดสินอนาคตที่ชัดเจนมากๆสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราและก็อีกหนึ่งเกมกับการกลับมาเล่นที่บ้านของเติร์กเมนิสถานผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับเวลาเท่านั้นจะเป็นคำตอบครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ